เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับศึกอภิปรายทั่วไประหว่างวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ 2566 ถือเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายของสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ก่อนการเลือกตั้งที่คาดว่าจะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป้าหมายสำคัญของการอภิปรายครั้งนี้คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ได้ประกาศจะกระชากหน้ากากคนดีและตีแผ่ 8 ปีที่ 8 เปื้อนตลอดการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายครั้งนี้สำนักข่าว INN ได้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสวิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองถึงประเด็นดังกล่าวโดยรองศาสตราจารย์ดร.สมชายมองว่าการอภิปรายในครั้งนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องเดิมๆที่มีอยู่ในสื่อตั้งแต่แรกแล้วและไม่ส่งผลให้ความนิยมของทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงเลย
ที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยก็เป็นที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์ในสื่อหนังสือพิมพ์ตั้งแต่แรกแล้วมีการโจมตีเรื่องไฟฟ้าเรื่องของราคาพลังงานจริงๆแล้วนะครับเกมนี้มันเป็นเกมคือเรตติ้งเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่ตรงนี้คือคะแนนเสียงฝ่ายค้านที่มันดีมันก็ยังดีแต่ไม่ได้หมายความว่าจากไอการซักฟอกอันนี้นะครับมันจะนำไปสู่เรตติ้งของฝ่ายค้านดีขึ้นหรือว่าทางด้านของรัฐบาลแย่ลงจริงๆคนที่อยากจะเลือกนะฮะมีการคิดแล้วคือไม่ใช่มาจากการมาอภิปรายนะครับแต่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะฉะนั้นมองจากด้านนี้ก็คือมันไม่ได้มีผลต่อตัวเรตติ้งเพราะในความเห็นอาจารย์ผมคิดว่าผลที่เกิดจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากอภิปรายเนี่ยผมยังมองไม่เห็น
ทั้งนี้รองศาสตราจารย์ดร.สมชายได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้รัฐบาลก็ยังคงดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เช่นเดิมอย่างต่อเนื่องแต่อาจทำได้ในขอบเขตที่จำกัดและเปลี่ยนยุทธศาสตร์บางจุดเพื่อไปเดินหาเสียงในที่ต่างๆการออกนโยบายเชิงประชานิยมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องเรตติ้งเลยแต่ควรเป็นนโยบายป้องกันไม่ให้เรตติ้งไหลลงต่อมากกว่า
ขนาดนี้ก็ทำได้เหลือขอบเขตจำกัดแล้วทำอยู่นะไม่ใช่ไปทำเพราะตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ยังไงก็ต้องทำก่อนวันที่ 23 มีนาสิ่งที่ทำเนี่ยทำมาตั้งแต่หลายเดือนติดต่อกันเป็นเดือนนี้เพราะฉะนั้นในเพียงแต่ว่าเราจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เขาจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์อะไรก็คือไปเดินหาเสียงในที่ต่างๆเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าตัวมาตรการตัวนี้ต่อให้มีการทำเยอะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวเรตติ้งเลยมาตรการที่จะเกิดขึ้นอันนี้ยิ่งจะได้น้อยเพราะเศรษฐกิจมันอยู่ในขาขึ้นการที่จะใช้งบประมาณเพื่อที่จะมาสร้างในตรงนี้คงจะอยู่ในขอบเขตที่จำกัดเพราะมาตรการที่จะออกมาเป็นการนโยบายที่ไม่ใช่เพิ่มเรตติ้งแต่เป็นนโยบายที่ป้องกันให้เรตติ้งมาไหลลงต่อมากกว่าครับ
จากนี้ต่อไปคงต้องจับตาดูความเข้มข้นในสนามเลือกตั้งและการชูแผนนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆว่าจะเป็นไปในทิศทางใดใครจะมาแรงมัดใจประชาชนลุงตู่จะยังรักษาความนิยมได้อยู่หรือไม่และเศรษฐกิจในโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งจะคึกคักมากน้อยเพียงใด